โบราณนะฮะบ้านยายทวดเก่าครับ ตอนนี้ไม่มี
ยายทวดของใครคะ
ยายทวดของน้องกันกับกุ๊กไก่นะครับตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วครับ
แอบ
ยายทวดตายแล้วครับ
แอบขึ้นมา ยายทวดตายยัง
ตายแล้ว
ดูครับตู้กับข้าวยังเก่าเลยครับ
ตู้ของข้าวของเก่า
ตู้กับข้าวสมัยโบราณครับ
เฮ้ยไม่ยายายทวดแก่ตายแล้ว
ยายทวดแก่ตายแล้ว
ไม่ยายทวดต้องแก่ตายเกิดแก่เจ็บตาย
ไม่รู้
อืมครับ
ก็จะเป็น
นี่ห้องครัวครับ
แต่บ้านมันก็ มันก็
โบราณมากครับ
ไม่ค่อยรกมากเท่าไหร่หรอก
มีหายเลยอ่ะ
อืม
หายได้แต่สมัยอย่าไปนะลูกกันอ่ะเดี๋ยวตกด้วย
ไม่ต้องตามมาลูก
นู่นเราไปเดินไปดูทางนู้นกันดีกว่า
ไปเดินไปดูนู่นนะ
นี่เลย
มีโอ่งโบราณด้วยครับ
บ้านมันจะพัง
โบราณมากครับ
ยายทวด
โอ่งน้ำอะไรอยู่ข้างบนหมดแล้วครับ
บ้านเย็น
น้องกัน
บ้านเย็น
นี่หน้าต่างอย่างโบราณอยู่เลยอ่ะคิดถึงอ่ะ
อืม
ตอนเด็กก็อยู่นี่แหละ ดูอะไรอ่ะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
มีคนอยู่นะเนี่ย
ก็คือเรา
คือเรา
อืม
ห้องน้ำข้างล่างนี่
ข้างล่างไหนอ่ะ
โบราณ
อย่าเดิน
ประตูยังโบราณอยู่เลยครับ
มีอะไรบ้าง
มีน้ำ
มันยังมันยังใช้ได้อยู่เลย
มีคนอยู่
คือใคร
มีตลอด นี่ ล็อก
นี่คือที่อะไรเหรอ
อันนี้ล็อก อันนี้คือห้องนอนเมื่อก่อนตอนเด็กๆแม่ก็นอนอยู่ห้องนี้แหละนี่นอนอยู่ห้องนี้
ครับอันนี้เป็นบ้านร้างแล้วครับ
ใช่ อันนี้เป็นห้องตากับยายอยู่ เคยมาอยู่บ้านนี้ครั้งนี้ นี่เป็นห้องนอนสองห้อง
แล้ว
รูปภาพสมัยเก่าหาดูยากครับภาพเป็นสมเด็จพระบรมโอษาธิราช
สยาม
สมัยยังทรงพระเยาว์ครับ
โอ้ยนาฬิกานี่ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย โอ้ยนาฬิกานี่เห็นตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะเนี่ย
อืม
กันเป็นไรอ่ะคันอะไร
คันมากเลยอ่ะมัน
เหรอ
ขูด
ขูดอะไรขูด
โอ้ยอะไรขูดลูก น่าสงสารจริง
นั่นมันขูด การนะ
โอ้ยอันนี้ตู้ยานี่ นี่
ตู้ยาสมัยเก่านะครับผม
เนี่ยตอนเด็กๆก็โอ้ยังเหลืออยู่อีกอะ
มีมัว
อืม
ไหนครับเดี๋ยวไปใกล้นะครับ อันนี้ตัดขา
เอา
นี่
แม่แล้วบ้าน
นี่ตู้นี้ตั้งแต่แม่ยังไม่เกิดเลยนะเนี่ยตู้เนี้ย เนี่ยเนี่ยสามสิบปีสามสิบปีแล้วมั้งเนี่ย
แม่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 แล้วบ้านของเราไว้ทำอะไรอ่ะ
ไหนอะ
เอาบ้านของมัน
หลังไหนอะ
หลังนั้นเป็นของแม่เหรอ
อืม ไม่ใช่ของแม่หรอก
ของใคร ของยาย
กำลังจะออกนะครับ
เอามาเอาใครก่อนนุกกันก่อน
อืม ออกหน้าต่างครับ
กัน กัน
เอากันก่อนนะ
ต้องปีนออกหน้าต่างนะครับ เพราะว่าเราแอบเข้าไปครับ
ฮัลโหล อะไรอ่ะ
บ้านเรา
พี่เป็นจะหนีบพี่ไม่ต้องไปปิดเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตาย เดี๋ยวนะค่อยๆลงนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ลงนะครับ
บันไดก็ เก่ามากแล้วอ่ะ
ยังไม่เก่าเลย หนูว่ายังไม่เก่า เก่าแล้ว
แต่จำได้ตอนเด็กๆมันที่ฝั่งดินอยู่เนี่ยนะ
อืม
เอาแล้วทำไมมันดินมันถมอ่ะ
น้ำมันท่วมขึ้นมาเรื่อยๆ
เอาเหรอ
อืม
น้ำมันท่วมขึ้นมาเรื่อยๆเห็นที่เดิม
โหขึ้นไปนี่มันร้อนมาก
มันเลิกคนนั้นนิดนึง
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงจะเป็นสี่เหลี่ยมอยู่เนี่ย
เลยนะ
อืม
ขุดเอาเลยได้ไหม
บังลา
เดี๋ยวไปไหน
เอาไป สารคาม
โอ้มึงนะ
ขุดขุดขุดเบิ้งขุดเบิ้ง
มันก็ดีๆแบบนี้นะ
ไม่
เทียบก็มีอ่ะ
โอ้ยมาขุดทำไม
ขุดเฮ็ดอย่างมันก็ดีๆแบบนี้นะมันก็ได้
ก็ที่เอามาดูไง
อืม
โอ้มันจะบกขุดง่ายๆเนาะ
นี่เห็นอยู่มันก็ต้องขุดได้อยู่แล้วล่ะ
เออมันเลิกก่อนนะ
โอ้ดูหน้าต่างนี่ยังคลาสสิกอยู่เลยเห็นไหม
อืม
แต่ตอนตอนเขาอยู่นี่มันก็ธรรมดานะแต่พอมาดูตอนนี้โตโตขึ้นมันก็ดูคือโบราณอะ
อืม อืม เป็นบ้านเก่าครับ อันนี้มีเจ็ดสิบปีแล้วครับ
ไอ้อีก็เก่านะเนี่ย
ประมาณ
ใจอีก็เก่า
เยอะกว่านั้นเปล่า
ไม่ติดจะอกกันไว้เลย
ห้าสิบปี
อย่าด้วย
ตั้งใจว่ามียินด้วย
อืมแต่บ้านหลังใหญ่มากเลยเนาะ เมื่อก่อนใต้ถุนสูงนะทีนี้น้ำมันท่วมไง เห็นปะ ตะกอนมันถมไปหมดเลย นี่ให้แม่ถูกตรงมือหน่อยเดี๋ยวลง
แต่ว่า มันร้อนมากเลยตรงนี้ ต้องไปนั่งพัก
ไปไปทางนี้
กินได้ กิน
ไปไปค่ะ
ได้
อย่าไปจับสิลูกเดี๋ยวมันโดนเสื้อกันมือ
กินได้ กินได้
ไป นี่มีรูด้วยรูอะไรวะเนี่ย จิ้งหรีดแน่ โอ้ยดูป่ายากว้างใหญ่ไพศาลมากเลย เนี่ย
ไอสารอีสาน
ต้นยางเห็นปะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
อื้อหือ
โหดูสิ ภูเขาก็อยู่ตรงนู้นนะ
นะภูเขาอยู่ไกลๆนู
เอามือ้ออกมือออกหนีบนะเนี่ย
น
คิดได้ไงเนี่ยเอามือ
เขาอยู่
คิดได้ไงเอามือไปแหย่มัน
เขาอยู่ไกลมากเลยภูเขามองไม่เห็นลูก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้น ตรงนี้อะไร ข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้กับข้างนี้ ข้างนี้ จูน
เป็นอะไร
นี่ยามอง นี่
ไหน
มัน มันมีหลายสถานมากเลยนะตรงนี้มันมีทั้ง ว่าไทยจะมองไม่ใช่จะมอง
ครับ อ้าวไม่ใช่เล่นยามองเหรอครับ
ดูรถมัน
โอเคครับ
ขึ้นรถ